I walk across the room just to show you that I'm still around. Ask if you wanna meet somewhere later when the sun goes down.
うん、こっちよ。
หิมะมันจะออกแนวแบบไม่นุ่มนะคะ เป็นแบบแข็งๆเลยอะ เป็นน้ำแข็งแล้ว อุ้ยแบบเนี้ยไม่ค่อยชอบ ชอบแบบนุ่มสลุยสุยไหว
To myself. Oh, you're so mysterious, mysterious. I can't keep my hands to myself. I walk across the room, show you I'm around. Ask if you wanna meet when the sun goes down. 'Cause you're the only one who can get me so high, so high. So high, so high.
เนื่องจากว่าตอนแรกค่ะว่าจะแบบให้เขามายกรถแล้วก็เอารถไปเปลี่ยนยางสี่เส้นเลยใช่ไหมคะ ทีเนี้ยการที่เขามายกรถเสร็จแล้วเราจะไปเอาไปรับอะไรยังไงมันมีความยุ่งยากเลยเปลี่ยนใหม่ว่าเดี๋ยวเอายางเส้นเนี้ยไปเปลี่ยนยางก่อนเส้นหนึ่งแล้วเอากลับมาใส่แล้วค่อยขับไปเปลี่ยนอีกสามเส้นค่ะ อืมอ๋อกลายเป็นแบบน้ำแข็งไปเลย น้ำแข็งเกาะเต็มนะคะ ตรงนี้คืออันตรายยิ่งกว่าอะไรนะคะ เพราะมันลื่นมาก นี่ค่ะ อันนี้คือพื้นที่ดินที่อยู่ข้างๆนะคะ คือตรงนี้ก็ลื่นสุดๆเลยเนี่ย ครอบคลุมไปด้วยน้ำแข็ง เพราะฉะนั้นวันนี้ขับรถแบบยากเลย เพราะว่าถนนน่ะลื่น ต้นไม้ของเราก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะเนี่ย เจอหิมะปกคลุมกันมา ก็เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูว่าน้องเขาจะอยู่รอดปลอดภัยกันทุกรายไหมนะคะ แต่ละคนดูแบบ เอ๊ะ ไหวไหมลูก ถูกแช่แข็ง
Don't be so mysterious, you got me all delirious. 'Cause baby, I am serious. So high, I will keep you to myself and trust me, there is no one.
เลโอ วันนี้หนูห้ามวิ่งเล่นเลยนะเนี่ย หนูต้องบอกทุกคนว่าห้ามวิ่งเล่นนะ เพราะว่ามันจะลื่น
<laughs> これ
เออ จริงๆ ลื่นแน่ๆ เกิดหินยอกหินย้อยขึ้นมาเนี่ยค่ะ
So high, so high.
คือนี่มือแข็งมากแล้วค่ะ อยู่ข้างนอกไม่ไหวแล้ว วันนี้แม่บ้านมาทำงานนะคะ เดี๋ยวก็เตรียมอุปกรณ์ให้เขาเหมือนเดิมค่ะ อะไรลูก เลโอ เลโอออกไปเล่นน้ำแข็งข้างนอกนะคะ
I will keep you all to myself. Oh, you're so mysterious, mysterious. I can't keep my hands to myself.
แม่บ้านมาถึงแล้วค่ะ
今日はみんないます。
ระหว่างที่แม่บ้านเขาทำงานบ้านนะคะ เด็กๆเขาก็เล่นของเขากันไปค่ะ มีก็มาทำงานแพ็คของนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องส่งของค่ะ คือของเราเนี่ยก็สั่งได้ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วแต่บางคนก็สั่งไปขายก็เยอะค่ะ แล้วก็หรือสั่งแบบชิ้นสองชิ้นไปใช้เองก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย
これまだ使う。
เมื่อกี้นะคะ ป้าป่าเรียกมาดูว่าแบบตรงโต๊ะเลยโอทำไมเหม็นน่ะ สรุปว่าโดราจังแน่ๆ มาฉี่ใส่กระเป๋าที่ใส่หนังสือของเลโอค่ะ ที่แบบวางไว้บนโต๊ะนะคะ วางแบบตั้งๆด้วย แต่มันดูรกๆมั้ง โดราจังก็เลยมาฉี่อีกแล้ว ก็ต้องทิ้งกระเป๋าไปค่ะ เกินเยียวยา แล้วก็มาจัดกระเป๋ากันใหม่ โอเคอะ
な
เราก็ถือโอกาสเคลียร์โต๊ะไปเลยนะคะเนี่ย
いやね。どうしようか。ね。何何これ。
แล้วก็จะต้องมาเคลียร์โต๊ะของนิคุด้วยนะคะ
錆びてる。
อันไหนที่เราแบบไม่ใช้แล้วไม่เอาแล้วก็ทิ้งหมดค่ะ
錆こっちが錆。なんでこんなに。落ちちゃった。
จัดโต๊ะเรียนเสร็จกันเรียบร้อยค่ะ ค่อยดูเป็นระเบียบขึ้นมาหน่อยนะคะ ทิ้งของที่ไม่จำเป็นออกไปนี่คือหลักการแรกที่ต้องทำคือทิ้งของค่ะ แล้วมันแบบแบบมันจะงามเอง
So high, so high.
Don't be so mysterious, you got me all delirious. 'Cause baby, I am serious. So how I will keep you.
นี่ห้องป้าป่านะคะป้าป่าเขาเตรียมของทิ้งไว้เต็มมากเลยค่ะ ไม่รู้ทิ้งอะไรบ้าง อยู่ในถุงที่แบบเรามองไม่เห็นด้วยอ่ะ เขาแบบนี่มันคนชอบทิ้งอยู่ สงสัยจะทิ้งหนังสือทั้งชั้นหรือเปล่าเนี่ย
And the most important saint of Maastricht
สงสัยจะทิ้งยกชั้นเลยนะคะเนี่ย
is Saint Servaas.
โอ้โห โล่งเชีย
He was a bishop, he lived here.
นี่คือ เอ่อ เรียกว่าอะไรคะ conductor ที่ป้าป่าเขาชอบนะคะ อันเดรริว ชอบมาก โอ้โห มี มีทุกแผ่น มีทุกคอนเสิร์ต นี่มีทุกที่ เอ้ย ซ้ำก็มีนะคะเนี่ย ถ้าไม่เหมือนซ้ำเลยอะ ซื้อมาซ้ำ นึกว่าตัวเองไม่มีแล้วสั่งมาซ้ำแน่ๆ คือชอบขนาดที่ว่าป้าป่าจองตั๋วคอนเสิร์ตแล้วนะคะ ตั๋วคอนเสิร์ตไปดูที่เยอรมันนะคะ คือจองตั้งแต่ ตั้งแต่ปีไหนแล้วอะ แล้วทีเนี้ยมาติดโควิด จนเขาเลื่อนไปเป็นปีหน้าเดือนมกราที่จะถึงเนี่ยค่ะ ประมาณวันที่ประมาณสิ้นเดือนมกรา แล้วทีเนี้ยมันก็เกิดโควิดขึ้นมาอีก ก็เลยคิดว่าสงสัยก็คงไม่ได้ไปอีกแน่นอน แล้วเมื่อกี้ถามป้าป่าตั๋วเป็นไง ตั๋วคอนเสิร์ตว่าไงบ้าง เขาบอกว่าตั๋วคอนเสิร์ตเขาเลื่อนเป็นกุมภาปี ปีต่อไปค่ะ ปีสองพันสิบสาม เอ้ย ปีสองพันยี่สิบสามค่ะ คือออนเดรนี่เขาก็แบบอายุมากแล้วนะคะ ป้าป่าก็กลัวมากว่าแบบเขาจะไม่ไหว เขาจะทำคอนเสิร์ตต่อไปไม่ไหว อยากไปดูเร็วๆ บอกโอเค เราก็รอต่อไป ถ้าเรามีบุญเราก็จะได้ไปดูนะจ๊ะ อีก อีกปีหน้าแล้วก็ปีต่อไปค่ะ อุตส่าห์ซื้อตั๋ว ตั๋วคอนเสิร์ตซื้อสองที่นะคะ บีด้วยนะคะ บีก็ต้องไปดูกับเขาด้วย นี่คือหนังสือที่จะเอาไปทิ้งนะคะ ก็ช่วงนั้นรู้สึกจะเป็น เป็นฮิต ฮิตแบบพวกของแคมป์ แต่ไม่ได้ไปแคมป์นะคะ ซื้อไว้ที่บ้าน ก็เลยจะมีหนังสือพวกแคมป์เยอะมาก อันนี้ก็แบบเลิกฮิตแล้ว ซื้อมาพอใจแล้ว ทิ้งค่ะ อย่างอันนี้ก็เป็นหนังสือซื้อตอนแบบตอนจะสร้างบ้านนะคะ ก็แบบอู้ยหนังสือสร้างบ้านนี่แบบเยอะมาก เนี่ยค่ะ กองอยู่เนี่ยค่ะ เต็มตัวทิ้ง เพราะว่าสร้างเสร็จแล้ว ไม่ต้องใช้แล้ว บางเล่มคือแบบยังไม่ทันได้อ่านเลยนะคะ เช่นสองเล่มเนี้ย ก็แบบตอนนั้นไงคะ แบบว่าซื้อให้ลูก ลูกดูไงก็ไม่รู้ ก็มีหนังสือพร้อม แต่ยังไม่ทันได้อ่านอะไรเลย จะทิ้งซะแล้ว อันนี้บอกขอเก็บไว้ก่อน เผื่อแบบได้ศึกษงศึกษาในคราวหน้า แล้วทีนี้ป้าป่าก็บอกว่ามาเลือกคัดหนังสือตรงนี้ที่จะทิ้งเลย เยอะแยะเลยที่ไม่ได้อ่านแล้วแบบเก็บทำไมนู่นนี่นั่น โอ้ย น้อยนิดเดียวก็จะให้มาเลือกนะคะเนี่ย
いいよ。
ก็ที่พอจะทิ้งได้ก็จะเป็นพวกหนังสืออนุบาลเนี่ยค่ะ พวกนี้คือแบบเออมันคงไม่ได้ใช้ไม่ได้อ่านแล้วก็ทิ้งหมด หนังสือเรียนอนุบาล อนุบาลหนึ่งของนี่น้ำมั้งคะเนี่ย หรือไม่ก็อนุบาล อ๋อ อนุบาลตอนลิคุเรียนชื่อลิคุอ่ะ โอ้ยเก่าแล้วทิ้งได้ แบบจริงๆเราก็รู้สึกเสียดายนะคะ ทิ้งแบบ อืม แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้อ่านไม่ได้อะไรแล้ว ก็มีทางเดียวก็คือต้องทิ้งไปไม่งั้นบ้านเราก็จะรก อันนี้เป็นหนังสือแบบพาเด็กเที่ยวนะคะ ซึ่งก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ก็เก่าแล้ว ปกหายอีกต่างหาก มันพวก พวกนี้มันออกใหม่ทุกปีอะค่ะ เราก็ซื้อเล่มใหม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบข้อมูลเก่า สำหรับพาเด็กไปเที่ยวนะคะ อันนี้หนังสือ นำเที่ยวปารีสกับอิตาลีตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ค่ะ อ่ะ ก็ต้องทิ้งไปว่างั้น นี่ค่ะ หนังสือการสร้างบ้านต่างๆนะคะ ก็ต้องทิ้งกันไปค่ะ เอาจริงๆนี่แบบ น่าจะแบบเสียเงินไปกับหนังสือไม่รู้เท่าไหร่นะคะ น่าจะเยอะมาก เล่มหนึ่งคืออย่างต่ำก็สองร้อยกว่าสามร้อยอะค่ะ
え
อืม
なんでお風呂の蓋また反対なの？
อืม
たの？
อืม
持ってってない、まだ。
そうなの？
えっとね、お部屋。
ビ、ビビってまだ。
หนังสือที่ญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเป็นเล่มอะไรประมาณแบบเนี้ย ส่วนใหญ่จะเล่มประมาณพันเยนนะคะ ตีง่ายๆ อันนี้ก็พันนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกเนี้ย ส่วนพวกนิตยสารเนี่ยค่ะ จะถูกกว่าหนังสือทั่วไปหน่อยจะราคาประมาณ หกเจ็ดร้อยเยนก็สองร้อยกว่าบาท สองร้อยบาทอะไรประมาณเนี้ยค่ะ และนี่ค่ะ ป๊าป่าจะทิ้งนะคะ เพราะป๊าบอกว่าตอนลูกเห่อก็ซื้อมาเยอะมากเลย แคตตาล็อกอะไรเนี่ย พอลูกแบบเออ มีทำแล้วจบแล้ว จะทิ้งอีกแล้วค่ะเนี่ย อื้อหือ ทิ้งเก่งอ่ะ นี่เล่มใหม่ล่าสุดจะเพิ่งทิ้งดีกว่าไหม
見て。見て。これやってやる。うん。見てある。
これじゃないのこれ。ぽいぽい。じゃあ早くしまってよ。
อาหารว่างประจำวันนะคะ เป็น potato chip ที่เขาบอกว่ามีขายเฉพาะช่วงนี้อีกเช่นกันค่ะ ก็คือเห็นข้างหน้ามันเป็นรูปแบบสเต็กอะค่ะ ก็เลยว่าเฮ้ยทำไมน่ากิน เลยลองซื้อมาดูนะคะ อ๋อเขาบอกว่ามีเนื้อ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ spice spice ก็คือพวกเครื่องเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อันนี้นะ แกะกินได้ค่ะ เป็นไงอร่อยเปล่า อืม อร่อยไหมเธอ เธออร่อยไหม
わかんない。
เร็วบอกว่าอร่อยแบบธรรมดาธรรมดา เป็นไงคะลูก
美味しいだけ。
หนูช่วยบอกด้วยว่าอร่อยไหม กินอย่างเดียวไม่พูดนะคะ อืม เป็นชิ้นแบบ อ้าว ชิ้นเล็ก ชิ้นไม่ใหญ่มากค่ะ แต่ว่าหนา แล้วก็อยากเยอะ ก็ อร่อยแบบมาตรฐานขนมญี่ปุ่นทั่วไป อร่อยอะค่ะ สรุปง่ายๆ
誰？ビデオ呼んで。
I'll walk across the room just to show you that I'm still around. Ask if you wanna meet somewhere later when the sun goes down. Oh, you know I'm serious.
ถึงที่ทิ้งลังนะคะ แต่แบบมันเต็มเปี่ยมมากเลยอะค่ะ ที่ทิ้ง เราจะทิ้งยังไง
I can't keep my hands to myself.
I walk across the room, show you I'm around. Ask if you wanna meet when the sun goes down. 'Cause you're the only one who can get me so high, so high. So high, so high. So high, so high. You are the only person in the world who can get me this high.
แล้วก็ริคุลงไปเอาอาหารบ้านพี่ออยนะคะ ที่ฝากพี่ออยทำให้วันก่อนนู้น แต่พี่ออยบอกว่าติดงาน ช่วงนี้งานเยอะมาก ก็เพิ่งได้ทำวันนี้ค่ะ มาที่เดิมนะคะ ห้างประจำบ้านค่ะ อีออน คือเดี๋ยววันนี้เด็กเขาต้องไปเรียนคุมงนะคะ แต่ว่าเราจะต้องมากินแม็กกันก่อนค่ะ เสื้อกันหนาวนี่แบบไม่ได้แพงเลยนะคะ ประมาณพันกว่าบาท สองพันนะคะ อืม เสื้อน่ารักดี มะหมาชอบตัวเนี้ยลูก มีหมา จริงๆชอบตัวนี้แต่ว่ามันเป็นสีนี้ใส่ไม่ได้ ขนแมวติด โอ้ เขาเขียนว่าเขาจะเริ่มขายวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ เขาถึงจะเริ่มขายพวกถุง Lucky Bag นะคะ คือพวกเนี้ยไม่ได้เรียกว่าสุ่มอะไรนะคะ บางทีเราเห็นของข้างในเลย เขาจะแบบอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราจะซื้อคือจะได้แบบนี้เป๊ะเลย เรียกว่าการซื้อของพวกเนี้ยมันคุ้ม เพราะว่าคิดง่ายๆ ห้าตัวปกติมันไม่ได้ราคานี้นะคะ แต่แบบ ห้าตัว ห้าพัน เยนเองอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าจะได้ถูกกว่าความเป็นจริงอะค่ะ อุ๊ย อย่างของเล่นเนี่ยค่ะ สองพันสองร้อย เยน คือมันถูกมาก เพราะว่าแค่ชิ้นเดียวมันก็แบบ พันสองพัน เยนแล้วอะค่ะ ลินะ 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 เดี๋ยวหนูขึ้นปหนึ่งอะ หนูใช้อันนี้ไหม มันถูกมากเลยนะ มันแค่ สองพัน เยนเองอะ เป็นเซตตั้งสี่ชิ้น สองพัน เยนตก ห้าร้อย เยนเอง วันนี้เราพอมีเวลานะคะ เราก็จะกินที่นี่เลยไม่ซื้อกลับบ้านค่ะ นี่ไปดูของเล่นอยู่นะคะ มาเพื่อซื้อ Happy Set เนี่ยแหละค่ะ สัปดาห์ละครั้ง ของเล่นค่ะ ได้เหมือนกันไปอีก มันเล่นได้ไหมอะลูก หรือเขาไม่ได้เล่นอย่างนี้หรือเปล่าเล่นได้ไหม
うん、できる。
หรือว่าเขามีวิธีเล่นแบบอื่นหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เล่นยังไงนะคะ เขาไม่ได้ใช้อันนี้เป็นแม่เหล็กหรอกเหรอ ทำไมมันไม่ไป เร็วทำได้เหรอลูก
Mysterious, I can't keep my hands to myself. I walk across the room, show you I'm around. Ask if you wanna meet when the sun goes down. 'Cause you're the only one who can get me so high, so high.
คือช่วงเนี้ยค่ะ potato ของที่แม็กเนี่ยนะคะ เขาไม่มีอันใหญ่นะคะ เขาจะขายแต่ไซส์ S เท่า เพราะว่าโควิดอะค่ะทำให้การส่งมาจากแคนาดาหรือสักอย่างหนึ่งเนี่ยช้าทำให้ไม่มี potato เพียงพอ เลยขายเฉพาะไซส์ S ไปจนกว่าจะสิ้นปีเลยค่ะ
ベルギーは？
You are the only person in the world who can get me this high. So let's get into your car and go driving towards another town.
เลโอบอกว่าเขาเป็นนกค่ะ โอ้ก็ได้อยู่เนาะแขนใช่เลยลูก เหมือนลูกนกอะ แบบไม่ค่อยมีปีก
Mysterious, I can't keep my hands to myself. I walk across the room, show you I'm around.
ร้าน gift shop นะคะ เป็นร้านที่ลีนาชอบ เขาก็มีถุง Lucky Bag ให้นะคะเนี่ย ถุงละ สามพันสามร้อย เยน แต่อันนี้เราจะไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ อืม อาจจะเป็นของแนวน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตามภาษาของร้านเขาอะค่ะ คือแนวเนี้ยจะไม่ซื้อนะคะ เพราะเราไม่เห็นของข้างใน แต่ว่าของเนี่ยรับรองว่าราคาสูงกว่า สามพันสามร้อย เยนค่ะ
あ、ダン。マイクラの、マイクラだ、マイクラ、マイ
นี่นะมาหมาว่าที่มีที่บ้านนี่อยู่ยังไม่ค่อยเล่นเลยอ่ะ จะมาดูอันใหม่ซะละ ไม่ซื้อนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นถุงโชคดีหมดเลยนะคะ แต่เริ่มขายวันที่ ยี่สิบเก้า อ่ะ พวกนี้ก็ใช่นะคะ แต่ว่าพวกนี้คือแบบเห็นว่าข้างในเป็นอะไรบ้าง
So high, so high.
ระหว่างที่รอเด็กๆเรียนคุมงนะคะ ก็มาแวะซื้อของให้ลูกค้าที่แม็กวาลูค่ะ เอ่อ คริสต์มาสหมดไปก็กลายเป็นถุง Lucky Bag ปีใหม่มาแทนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกขนมต่างๆค่ะ อันนี้เขาก็จะมีบอกด้วยนะคะว่าข้างในเป็นอะไรบ้าง เป็นขนมแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นค่ะ นอกจากขนมแล้วก็มีถุง Lucky Bag เบียร์ด้วยนะคะ
Oh, you know I'm serious. I'm serious. I will keep you all to myself. Oh, you're so mysterious.
แวะร้านไดโซะแป๊บหนึ่งนะคะ จะไปซื้อขนมค่ะ คือมาเพื่อซื้ออันนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าวันก่อนที่ซื้อไปรู้สึกเอออร่อยแล้วก็ถูก ก็เลยมาซื้อไปกินดีกว่าค่ะ แย่แล้วค่ะ ป๊าป่าอยากกินราเมง แต่เขาปิด เอาแล้วไงทำไมปิด อ๋อวันนี้ทำถึงแค่บ่ายสอง แม่เจ้า ป๊าป้าอดกินราเมง ก็ป้าป่าก็ไปกินข้าวพี่ออยไปแล้วกันนะคะ นี่ป้าออยฝากขนมมาให้เด็กๆด้วยค่ะ เลขุลิขุนี่เตรียมตัวกินเลยนะคะ
美味しい。美味しい。
ขนมญี่ปุ่นนะลูก มันจูมั้ง มันจู มันจูลูก อืม มันจู กลับถึงบ้านแล้วค่ะ ก็มาเอาของขึ้นรถนะคะ ซึ่งเป็นพวกเสื้อผ้าหนังสือที่ป้าป่าก็จะทิ้งนะคะ นี่แค่จากห้องป้าป่าห้องเดียวนะคะ มาเยอะเชียว ของเลโอริคุห้องนี้นะคะ ก็ต้องจัดเหมือนกัน เอาของทิ้งค่ะตอนนี้ เสื้อผ้านี่แบบ ก็ต้องทิ้งอะค่ะ ตัวเล็กมันเล็กหมดแล้วอะ
さ
อืม เล็กมาก
これリナってだろ。
นี่ก็เสื้อเก่า มีแต่เล็กๆนะคะ
え、これも小さ。これリナじゃん、絶対にこれ。これ絶対にリナ。
เสียดายเหมือนกันนะเนี่ย มันจริงๆมันยังสวยยังใส่ได้ดีกันอยู่เลย แต่ก็ต้องทิ้งไป
そうだ、
ส่วนอันนี้เป็นเสื้อบีเองนะคะ ยังไม่ได้ใส่เท่าไหร่เลยนะคะ ของเอิร์ธ
リナこれ。
แต่ว่ามันแบบมันใส่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าขนแมวมันติดง่ายเลยเลิกใส่เสื้อสีเนี้ย อย่างอันเนี้ยป้ายังติดอยู่เลย
これ怖そう。
คือตัวไหนที่แบบว่าไม่เคยได้ใส่เลยเราก็เราก็ต้องทิ้งไปอะค่ะ อันนี้ตามหลักการนะคะ ว่าถ้าไม่ได้ใช้เลย ไม่ต้องไปเสียดาย อ้าว ในเมื่อไม่ใช้ก็ทิ้งไปประมาณนั้น ไม่งั้นมันก็จะอยู่ในตู้เราอย่างเงี้ย ผ่านไปอีกสิบปีก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
これ。
อันนี้คือกองเสื้อผ้าปะป่าที่อยู่ในห้องลีนานะคะ คือมานั่งแยกว่าปะป่าค่ะยังใส่ได้หรือใส่ไม่ได้ค่ะ สรุป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ไม่ได้ค่ะ นี่คือของเล่นที่แบบไม่เอาแล้วนะคะ เอาไปเตรียมทิ้งค่ะ
So high, so high.
รู้สึกเสื้อผ้าบีเนี่ยมีอยู่ทุกห้องเลยค่ะ เมื่อกี้ไปห้องเลโอก็แบบจัดการออกมาแล้ว แล้วเนี่ยห้องลีนาก็มีค่ะ และดูนะคะใส่อยู่แบบประมาณไม่เกินห้าตัว แล้วเต็มตู้ไปหมด คือไม่ใส่เลย ก็เลยเนี่ยค่ะ ได้เวลาต้องแบบจัดการกับพวกนี้แล้ว คือต่อไปคงจะต้องเหมือนว่า ซื้อที่ใส่จริงๆ ใส่ให้มันเละไป แล้วก็ซื้อใหม่อะไรอย่างงี้น่าจะดีกว่า อันนี้คือโอ้โหไม่รู้เยอะขนาดไหนเสื้อปะป่าเมื่อกี้ค่ะ เสื้อปะป่าเมื่อกี้นะคะ เต็มตู้ และแบบเป็นเสื้อที่เขาใส่ไม่ได้ค่ะ เขาตัวตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ซื้อมาทีนึงเสร็จยังไม่ทันได้ใส่เลยตัวใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ ใส่ไม่ได้ ที่ทิ้งไปเมื่อกี้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเสื้อที่แบบใส่ครั้งเดียวหรือไม่เคยใส่เลยนะคะ บอกป้าป่าเลิกซื้อเสื้อถ้าใส่ไม่ได้ แบบเอาไซส์ใหญ่ๆไปเลยจบ ป้าป่าบอกนี่เขาก็แบบเก็บรอนะว่าเขาจะกลับมาใส่ได้แต่เขาแบบใส่ไม่ได้แล้วก็เลยแบบเออช่างมัน <laughs> ทิ้งไปเลยละกันไม่มีทางใส่ได้แล้ว ก็เลยอ้าว ได้ได้ได้แล้วแต่จ้า
ゴミだ。
แล้วก็ห้องลีนานะคะลีนาก็ให้จัดการเลือกเอาเองว่าของทิ้งของไม่ทิ้งอะไรยังไงเพราะลีนาเขาเล่นของเล่นของเขาอยู่คนเดียวเก็บอยู่คนเดียวค่ะเก็บเละเทะไปหมด
ゴミだ。ゴミだ。ゴミ。
เฮ้ยของห้องลีนาก็เหนื่อยค่ะ <laughs> ออกมานี่มีแต่พวกแบบเสื้อผ้าตุ๊กตาของเล่นตุ๊กตาก็เลยบอกหนูต้องแยกเป็นแบบชั้นใครชั้นมันชั้นเมลจังชั้นบาร์บี้อะไรก็ว่าไป
違う、嘘、こういう本があった。
ชั้นของเล่นลีนาเรียบร้อยแล้วค่ะอุ้ย ทิ้งไปเยอะมากให้เหลือไว้แต่ของแบบ
本があるし。
แบบเป็นใหญ่ๆอะค่ะ
パピー食べて。見て、私の服。ママ。お風呂入った。お風呂入った。
แล้วก็มาเคลียร์ตู้ที่เละที่สุดนะคะ อยู่แถวนี้ค่ะ เละสุดๆ เละมากนะคะ เสื้อมีเยอะมาก แต่ใส่น้อยมาก ใส่อยู่ไม่กี่ตัวก็เลยเอาตัวไหนที่เราไม่ใส่เลย หรืออะไรเราก็ต้องทิ้งไปนะคะ ไม่งั้นมันก็จะแบบเต็มตู้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ แล้วก็ซื้อตัวใหม่มา ก็ไม่ ไม่มีที่วาง ไม่มีที่ใส่ ยังไม่จบนะคะ ยังมีอีกในห้องปะป่าอีก เมื่อกี้เป็นเสื้อผ้าที่อยู่ในห้องนี้นะ และนี่คือแบบเสื้อใหม่แต่ใส่ไม่ได้เพราะตัวเล็กแล้ว โอ้ย เสื้อสูทนะคะเนี่ย เอามาทำซะเละจ้ะ เสียดายของอะ่ะ เก็บเสื้อผ้าเรียบร้อยค่ะ ได้รวมทั้งหมด สามถุงใหญ่นะคะ อันนี้เป็นของบีคนเดียว ซึ่งน้อยกว่าป้าป่ามากๆเลยค่ะ มีเท่านี้แหละค่ะ มีไม่ได้เป็นคนมีเสื้อเยอะเท่าป้าป่านะคะ ก็เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยค่ะ จ้าแน่
And trust me, there is no one else. No one who can get me so high.